ให้ฉันเข้าไปที่ใจของเธอผมยินดี ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอะไร เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟน หรือเป็นคนรู้จัก แต่เราก็จะดูแลกันทั้งสองคน ไปตลอด สัญญาว่าจะไม่ปล่อยมือกันนะฮะ และสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกัน ไปไปเร็วเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ผมรักมาก อีกคนหนึ่งเลยนะ อย่างที่ผมเคยบอกว่าเป็นมากกว่าเพื่อน เป็นมากกว่าแฟน เป็นมากกว่าทุกอย่าง เพราะว่าเขาอยู่กับผมมาตั้งแต่วันแรกนะครับ ไปไปโอริโอ ปัดผมหน่อยปัดผมหน่อย
เดี๋ยวโอเค
คุณพูดไปนะคุณพูดไป
แล้วก็ ไปก็จะทำให้มันดีที่สุดครับ
ครับที่รักครับ
เท่าที่คนคนหนึ่งมันเป็น
ก็รู้อยู่แหละว่ารักเขาอ่ะ
เฮ้ย
ไปค่อยเป็นค่อยไปก็ได้อย่าเพิ่งบอกพ่อบอกแม่ว่าเราจะคบกันอ่ะ
ครับ ไม่ใช่เรื่องคุณเลยยังไงก็
<laughs> ก็ผมมีความรู้สึกอย่างนี้ ผมก็รักคุณไง
ครับ
รักมากครับ อีกคนหนึ่งที่นกรักมาก พูดได้มาหยงอะไรด้วยนี่ อันนี้คือเขาเขินทุกคนคือเขาเขิน ก็ผมมีความรู้สึกอย่างนี้ ผมก็รักคุณไง
ครับ
รักมากครับ อีกคนหนึ่งที่นกรักมาก พูดได้มาหยงอะไรด้วยนี่ คนที่จะมาได้นะครับ แต่ว่าอย่ามาจีบแฟนผมนะครับ ผมหวงครับ ตั้งแต่เจอเธอนั้นมันทำให้ฉันควบคุมหัวใจไม่ได้ มองทีเดียวก็รู้ว่าใช่ รู้ไหมแค่เพียงสบตา ก็ทำให้คนคนหนึ่งบ้าบอและคิดไปไกล เธอไปไม่รัก วันนี้นุกคงจะทนไม่ได้ ทุกคืนนุกแทบคลั่งตาย ทุรนทุรายที่มันทำได้เพียงละเมอ ได้โปรดสักครั้งให้ฉันเข้าไปที่ใจของเธอ มันยินดีนำเสนอ หัวใจที่พร้อมปนเปิดให้ไปผู้เดียว นอนก็ไม่เคยนอนจะกินอะไรก็ ทุกคนคิดว่าเขาเศร้าไหม
เป็นคนขโมยไปเลยครับรองเท้าเลยผมยังดีผมเมื่อท่านเป็นไรครับ
ต้องมี FC บางคนเข้าไปบอกเขาแน่นอนว่าผมมาแอบดูท่อมเอ้ยแต่มองไกลๆเขาก็น่ารักดีนะ แต่ในมือมันกินตลอดเลยทุกคน เดี๋ยวคงมี FC บางคนเข้าไปบอกเลยว่ามีคนแอบอยู่ประตู มันเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหมือนมีพลังงานบางอย่างกันอยู่ข้างนอกครับผม
รู้แล้วเนี่ยว่าเราแอบดูนะ
ใครแอบดูครับใครแอบดู
เดี๋ยวมันหันมาหันมันหัวผมไม่แอบเบิ่งคนมันมีใจอ่ะทุกคน คอยดูนะจะล่าเริงขึ้นมาผิดปกติสิล่าเริงกันได้หรอล่าเริงกันนั่นแหละจากที่ส่งเงาๆจังหน่อยเขาใส่หางตาเดียวเบิ่งเด้เสียวะเหลือทำตาทำตาว่าสนใจเขาเด้ รู้แล้วว่าเรามานะคิดว่าเขาจะมองมาอีกไหม ล่าเริงขึ้นนะจริงๆดูปฏิกิริยาสิเดี๋ยวมันก็มองมาอีกก็ดูกินอีกแล้วครับน้ำส้มครับผมกินได้ตลอดนะครับตอนนี้รู้ว่าผมแอบดูแล้วไม่หันกลับมากันเลย เขาไม่มองหรอกผมไม่ได้ใส่เขาดี ตั้งแต่ผมเข้ามาแล้วพี่น้องแล้วหน้าตาคือไอ้ใบ
เป็นจังไหนครับ เออ
ผมยังได้ทวงเพื่อนได้แต่มาเบอร์แรกว่าอยู่ค่ายเบอร์แรก
จังไหนเป็นไงถ่วงว่าจังไหนเฮ้ย
ไปไปไปคุณซบตรงนี้ไป
เอาแล้ว ซบทำไม
ซบเลยซบสิ
โอ้ยคอผมจะหัก
บอกให้เฮ็ดยังก็เฮ็ดแม่